สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มสังคมลมจับบุกงานพญาพิชัยดาบหัก บูธแรกนะคะมาเจอที่อำเภอพิชัย ก่อนเข้าชมขอเสริมแรงด้วยน้ำตะไคร้ใบเตยแก้วใหญ่ในราคา ยี่สิบ บาท ได้มาแล้วนะคะ แก้วใหญ่มาก หวานอร่อยจนต้องแย่งกันกิน มีแรงแล้วก็ไปกันเลย บูธอำเภอพิชัยจัดแบบนำรวงข้าวมาตกแต่งอย่างสวยงาม ต่อไปมาบุกอำเภอลับแล ที่ยกทั้งประตูเมืองมาตั้งไว้ในบูธแบบนี้เลย
Wow.
ตกแต่งโดยร่มและทุ่งดอกทานตะวัน พลาดไม่ได้กับของกินขึ้นชื่ออย่างข้าวแคบ หมี่พัน และข้าวพันผักที่ข้างในเนี่ยอัดแน่นไปด้วยผักนานาชนิด น่ากินมาก ต่อไปบูธฟากท่าเมืองขุนเขา ตามพี่บอลไปกันเลย ของดีฟากท่านะคะ คือมะขามหวาน จักสาน และผ้าทอฟากท่า ผลิตภัณฑ์แปรรูปมะขามหวานโดยกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรรมมะขามหวานตามธรรมชาติ เช่น พายไส้มะขาม กาแฟมะขาม มะขามคลุกสามรส ประเพณีเมืองฟากท่าที่น่าสนใจนะคะ มีข้าวพันก้อน ประเพณีบุญปราสาทข้าว ที่สื่อถึงวิถีชีวิตเกษตรกรและหลวงพ่อทันใจ
ไปกันต่อ
ต่อไปมาจ๊ะเอ๋ที่อำเภอตรอน ถิ่นอ้อยหวานทานน้ำใหญ่ สิ้นไหมดีมีแหล่งปลาอลังการไหลแพไฟ มีข้าวถึงเจ็ดสายพันธุ์ และน้ำมันมะรุม น้ำมันงาสกัดเย็น เอ๊ะ ข้าวเหนียวลืมผัวมีเครื่องหมายคิวด้วย ของดีตำบลบ้านแก่งมีมากมาย แต่พี่บอลขอยาดมก่อนนะคะ จะเป็นลม เหมาเลย ผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาไทยตำบลบ้านแก่ง มีสบู่ฟักข้าว น้ำมันนวดกระดูกไก่ดำ และสมุนไพรอีกมากมาย
오늘은 안 된다고 말하지마. 어느 만큼은 내게 또 기회를 줘.
ผ้าสิ้นตีนจกน้ำอ่างลายดอกลำดวน ตีนจกหงขลัง ขนาบข้างลายงูเหลือม
참으라고 하지마.
ผ้าสิ้นได้รับรางวัลต่างๆมากมายอีกด้วย
究竟爱要怎么做才能让你的心一直松？思念已不起有光，我只能暗中目送。别走进爱情避难所，闯进我心窝。Baby you，让爱在梦，跟着心跳又想触碰。
มาถึงอำเภอท่าปลาแล้วค่ะ สินค้าโอท็อปมีผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์และปลาซิวแก้ว เครื่องสำอางที่ทำมาจากน้ำมะม่วงหิมพานต์
You, you, you. 오늘은 안 된다고 말.
ไม่ต้องตกใจ นี่คือประเพณีออกพรรษาแห่ผีตลกที่เดียวในโลกที่อำเภอท่าปลา
더 예쁘게 말하는
ไปต่อที่อำเภอน้ำปาด โอ้โห ยกน้ำตกภูสอยดาวพิชิตเนินส่งญาติมาไว้ในกลางเมืองอุตรดิตถ์
永远别在你身边。
ผ้าสิ้นงามขนาด ทั้งผ้าถุงกระเป๋าผ้า เสื้อผ้าไทยลายงามงามเจ้า
暧昧的气息太危险，我自己红了脸。오늘은 안 된다고 말하지마. 어느 만큼은 내게 또 꼭 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘게 말하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지마.
เช็คอินอำเภอบ้านโคก รวงข้าวสีทองอร่าม เมืองงามชายแดนไทยและลาว มีประเพณีแห่ข้าวพันก้อนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปบูชาพระพุทธรูปจะทำให้ข้าวงอกดีผลผลิตงาม และประเพณีแห่ต้นผึ้งเพื่อเป็นการขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I
บูธสุดท้ายที่อำเภอทองแสนขัน ที่มีดาบเหล็กน้ำพีขนาดใหญ่และพระพุทธรูปต่างๆที่สวยงาม
Ooh, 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 yeah.
กลุ่มสังคมลมจับขอตัวลาไปก่อน ถ้าไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะคะ